Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.
สวัสดีค่ะ หมายเลข 24 น้องนิว ดลณพร ผาพบูรณ์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ แรกๆที่รู้นี่ก็คือ แอบไปแต่งหญิงที่โรงเรียนคือมีกิจกรรมก็แอบแต่งหญิง แล้วมีคนข้างบ้านเห็นแล้วก็เอาไปเล่าให้แม่ฟัง แต่แม่ก็ไม่พูดอะไรคือแม่เป็นคนที่เก็บไปคิดคนเดียว แต่กับพ่อนั่งกินข้าวด้วยกัน อยู่กันสองคน แล้วก็สนทนากัน แน่ใจแล้วนะว่าต้องการมีชีวิตแบบนี้ แล้วจะดำเนินทางไปแบบไหน ปลายชีวิตด้านปลายชีวิตจะอยู่ยังไง ก็แค่นี้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีก็จบเลย หมายเลข 24 นะคะ น้องนิว ดลณพร ผาพบูรณ์ค่ะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนิว แล้วก็ผู้เข้าร่วมประกวดมิสทิฟฟานี่ทั้ง 30 คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.